เมื่อถูกตัดสินว่าประมาทร่วม คำว่าประมาทร่วมหมายถึงประมาททั้งคู่หรือว่าผิดทั้งคู่นะคะ กรณีนี้ถ้ารถมีพรบทั้งสองคัน พรบทำงานทั้งสองคันนะคะ คนซ้อนท้ายและผู้โดยสารให้ถือว่าเป็นฝ่ายถูกเสมอ เบิกได้จากพรบทั้งสองคัน กรณีค่ารักษาพยาบาลเบิกได้ตามจริงไม่เกิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ กรณีเสียชีวิตเบิกได้ หนึ่งล้านบาทนะคะ ส่วนคนขับทั้งสองคันเบิกได้เฉพาะค่าเสียหายเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เพราะ ถือว่าคนขับเป็นคนประมาทนะคะ เบิกได้จากพรบคันของตัวเองนะคะ ฉะนั้นขับรถพึงระวังอย่าประมาทนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากครูพิลี ที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ